สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Worrex Official กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox นะคะ สินค้าตัวใหม่เครื่องสแกนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะคะ ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้รุ่น WR-I ห้าห้าศูนย์ นะคะ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะค่ะก็หลังจากที่ได้รับสินค้าแล้วนะคะ ทางบริษัทก็จะส่งมาในรูปแบบที่เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมา unbox กันดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรให้บ้าง เปิดกล่องมานะคะ อย่างแรกเลยที่เห็นก็จะเป็นตัวเครื่องสแกนเลยค่ะ อ่า เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีเครื่องสแกนนี้ค่ะ WR-I ห้าห้าศูนย์ เครื่องสแกนแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็สายชาร์จนั่นเอง นี่สายชาร์จของรุ่นนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นรุ่นที่รองรับการใช้งานในอุตสาหกรรมนะ อ่า สายชาร์จก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของการใช้งานนะคะ ว่าเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยใช้งานยังไงกันบ้าง ตามมาดูกันเลยในส่วนของการใช้งาน เครื่องสแกนรุ่นนี้เป็นเครื่องสแกนแบบเสียบสายนะคะ ที่ด้านหลังของเครื่องสแกนจะมีรูเสียบอยู่ค่ะ โดยจะมีตัวหมุนให้หมุนเพื่อล็อกสายนะคะ เพื่อป้องกันการกระชากจนสายหลุดค่ะ ตัวนี้เป็นพอร์ตแบบสองหัวนะคะ สามารถเชื่อมต่อเครื่องจักรได้ และหากต้องการต่อกับ พี ซี หรือโน้ตบุ๊ก ก็สามารถเสียบผ่าน ยู เอส บี ได้โดยตรงเลยค่ะเมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วก็สามารถสแกนได้เลยนะคะ รุ่นนี้รองรับทั้งโค้ดแท่งและ คิว อาร์ Code ค่ะ และยังสามารถสแกนหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะคะ ถัดมาเป็นความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ WR-I ห้าห้าศูนย์ เป็นรุ่นที่พัฒนาร่วมกับบริษัท Hikvision ซึ่ง Hikvision เป็นบริษัทที่ผลิตกล้องวงจรปิดที่มีคุณภาพ ทำให้หัวอ่านของรุ่นนี้เป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงโดยหัวอ่านนั้นเป็นกล้องแบบ ซี มอส Global Shutter และเลเซอร์ของรุ่นนี้ยังมีศูนย์เพิ่มความแม่นยำ ทำให้สามารถอ่านโค้ดที่มีขนาดเล็กได้ ด้วยกล้องที่คมชัดและการสแกนแม่นยำสูง จึงเป็นที่นิยมในระบบอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ต้องสแกนโค้ดขนาดเล็กค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องสแกนรุ่น WR-I ห้าห้าศูนย์ ที่วันนี้เรามาทำความรู้จักกัน การใช้งานก็ง่ายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมและต้องการสอบถามนะคะ สามารถทัก ไลน์ แอดมาได้เลย แอท ไซน์ Worrex ที เอช หรือว่าต้องการสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งมาใน Shopee หรือ Lazada ที่เพจ Worrex Thailand ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาแนะนำกันก็รบกวนกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ